สวัสดีครับท่านลูกค้าพบกันอีก อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้อาจารย์จะมาสาธิตการทำพุดดิ้งมะพร้าวอ่อนนะครับซึ่งก็มีวิธีการทำง่ายๆไม่ยุ่งยากวุ่นวายนะครับได้สตังค์เช่นกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับอาจารย์ก็จะเลือกใช้ตัวผงเยลลี่ตราจีแนนนะครับผงเยลลี่ตราจีแนนตัวนี้นะครับเราผลิตมาจากคาราจีแนนนะครับแล้วก็มีส่วนผสมของผงบุกและอื่นๆอีกมากมายนะครับซึ่งจะให้คุณลักษณะของเนื้อเต้าหวยออกมามีลักษณะเด้งดึงเด้งดึงนะครับนิ่มๆเด้งๆนะครับดังนั้นคนที่ทำเต้าหวยสูตรนี้นะครับ <coughs> ไม่จำเป็นจะต้องใช้วุ้นผสมเจลาตินนะครับเพราะว่าถ้าเราใช้วุ้นผสมเจลาตินแล้วเนี่ยนะครับเราไม่สามารถจะสามารถเราไม่สามารถจะจัดจำหน่ายในกลุ่มมุสลิมได้นะครับ ผลิตภัณฑ์ของอาจารย์นี้นะครับข้างหลังมีตาฮาลาลนะครับซึ่งตานี้ก็สามารถยืนยันได้แล้วครับว่าตัวนี้ไม่มีส่วนผสมของเจลาตินนะครับเดี๋ยวเรามาชมขั้นตอนและวิธีการทำเต้าหวย มะพร้าวอ่อนหรือพุดดิ้งมะพร้าว ส่วนผสมในการทำพุดดิ้งมะพร้าวอ่อนนี้นะครับส่วนผสมที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเราจะใช้ผงเยลลี่ตราจีแนน น้ำตาลทรายนะครับแนะนำให้ใช้เป็นน้ำตาลน้ำตาลทรายขาวนะครับเพื่อความสวยงามของเนื้อพุดดิ้งนะครับ นมสดนะครับวันนี้จะเลือกใช้นมพอกมันเนยนะครับหรือลูกค้าจะใช้นมไขมันเต็มก็ได้นะครับแต่ว่ามันจะทำ นมไขมันเต็มนะครับกลิ่นความคาวของนมมันจะไปตีกับกลิ่นมะพร้าวนะครับทำให้ทำให้เนื้อมะพร้าวอ่อนนะครับไม่โดดเด่นนะครับอาจารย์แนะนำให้ใช้นมพอกมันเนยนะครับอีกอันหนึ่งก็คือน้ำสะอาดนะครับก็ใช้น้ำธรรมดานี่เองนะครับอันนี้ก็คือส่วนผสมที่เราจะใช้ทำเนื้อพุดดิ้งหรือเนื้อเต้าหวยกันนะครับเดี๋ยวเรามาชมขั้นตอนในการทำเนื้อเต้าหวย ขั้นตอนในการทำเริ่มต้นนะครับเราจะต้มน้ำให้เดือดนะครับจากนั้นเราจะละลายผงเยลลี่ตราจีแนนลงไปก่อนจะละลายผงเยลลี่ตราจีแนนเราจะดับไฟก่อน นะครับให้น้ำร้อนแล้วเราจะใส่ผงเยลลี่ตราจีแนนลงไป เราก็จะคนส่วนผสมนะครับ ให้ผงเยลลี่ตราจีแนนละลายไม่เป็นเม็ดนะครับจากนั้นเราก็จะเปิดไฟอ่อนปานกลาง ไฟแรงปานกลางนะครับให้ส่วนผสมเดือดปุดๆ เราต้มจนส่วนผสมเดือดนะครับจากนั้นดับไฟ นะครับปิดฝา พักเอาไว้ผงเยลลี่จะละลายได้ได้มากขึ้นและดีขึ้นนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะนำนมสดนะครับ ตั้งหรือตุ๋นบนน้ำเดือดนะครับเราจะไม่ตั้งบนเตาไฟโดยตรง หากถ้าเราตั้งบนเตาไฟโดยตรงเนี่ยนมอาจจะไหม้ได้ถ้านมไหม้จะทำให้กลิ่นของพุดดิ้งเราเนี่ย จะเป็นลักษณะกลิ่นนมต้มนะครับซึ่งจะให้คุณลักษณะไม่ดี หลังจากที่เราตุ๋นจนนมพอร้อนเราก็จะเติมน้ำตาลทรายลงไป หลังจากที่เราใส่น้ำตาลลงไปแล้วนะครับส่วนผสมร้อนแล้วนะครับเราก็จะนำน้ำเยลลี่ที่เราได้ต้มเรียบร้อยแล้ว นะครับใส่ลงไป จากนั้นผสมให้เข้ากันนะครับเราจะต้มต่อให้ได้อุณหภูมิ แปดสิบ องศาเซลเซียสนะครับ สามสิบ วินาที วิธีการ นับ สามสิบ วินาทีก็คือ Happy Birthday สามจบนะครับแล้วก็ดับไฟ จากนั้นก็จะบรรจุลงในถ้วยที่เราต้องการ หลังจากที่เราต้มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะบรรจุลงแก้วที่เราต้องการ เราก็จะใส่ประมาณ ครึ่งแก้วหรือสามส่วนสี่แก้วก็พอ จากนั้นนะครับเราก็จะนำไปเซตตัวบนถาดใส่น้ำแข็ง นะครับซึ่งจะช่วยย่นระยะเวลาในการเซตตัวทำให้การแข็งหรือการเซตตัวมันเร็วขึ้น ท่านลูกค้าครับเดี๋ยวเรามาชมส่วนผสมนะครับน้ำราดนะครับน้ำน้ำนมราดบน เนื้อพุดดิ้งนะครับว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้างซึ่งตรงนี้เป็นจุดไฮไลท์จุดสำคัญมากอร่อยไม่อร่อยก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นน้ำนมรสมะพร้าวอ่อนนะครับแต่อาจารย์จะเปลี่ยนจากมะพร้าวอ่อนเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับส่วนผสมนะครับจะมีน้ำนมนะครับน้ำนมตัวนี้ก็คือนมพร่องมันเนยนะครับคือนมไม่มีไขมันเนยนะครับอันที่หนึ่งอันที่สองก็คือครีมเทียมครีมเทียมหรือว่า Coffee Mate ก็ได้นะครับอันที่สามก็คือ น้ำตาลทรายเพื่อเพิ่มให้รสชาติให้รสชาติหวานนะครับ อันที่สี่ก็คือมะพร้าวอ่อนนะครับ ที่เราตัดมาเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ อย่าให้โดนเปลือกหรือโดนกะลา เพราะมิฉะนั้นแล้วหลังจากเก็บเต้าหวยไว้มันจะแดงนะครับ และอันสุดท้ายตัวสำคัญก็คือตัวกลิ่นวานิลาผง กลิ่นวานิลาผงตัวนี้นะครับ ที่จะทำให้มะพร้าวอ่อนเปลี่ยนจากมะพร้าวอ่อนเป็นมะพร้าวน้ำหอมขึ้นมาทันที นะครับ เดี๋ยวเรามาชมวิธีการทำว่าทำอย่างไรกันบ้าง น้ำนมนะครับ เริ่มต้นเราจะนำน้ำนมนะครับ ตุ๋นบนน้ำเดือดนะครับ ให้พอร้อน จากนั้นนะครับ เราก็จะนำครีมเทียม ผสมกับ น้ำตาลทรายในสูตร เพื่อให้การละลายได้เร็วขึ้น ส่วนผสมให้พอเข้ากันนะครับ จากนั้นนะครับ เทใส่ลงไป ในหม้อน้ำนม หลังจากที่เราต้ม ส่วนผสมของนมครีมเทียมและก็น้ำตาลได้อุณหภูมิ แปดสิบ แปดสิบ องศาเซลเซียสแล้วนะครับ เราก็จะเติมมะพร้าวอ่อนลงไป และ เราจะใส่กลิ่นวานิลาทันที นะครับ ใส่ก็ประมาณหนึ่งกรัม ถ้าไม่หอมเราสามารถจะเติมเพิ่มเข้าไปได้นะครับ แต่ขอให้ใส่ขณะใส่มะพร้าว เพราะว่า กลิ่นจะเข้าไปจับที่ตัวเนื้อมะพร้าว ทำให้น้ำทำให้เนื้อมะพร้าวเป็นเนื้อมะพร้าวน้ำหอม หลังจากที่เราใส่มะพร้าวอ่อนลงไปแล้วนะครับ เราใส่กลิ่นมะนาวลงไปแล้ว จากนั้นขอให้ต้มต่อให้ได้อุณหภูมิ แปดสิบ องศาเซลเซียสนะครับ ก็ปิดไฟได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อุณหภูมินี้ก็สามารถจะช่วยพาสเจอไรซ์ตัว เชื้อโรคนะครับ ในมะพร้าวได้นะครับ จากนั้นเราก็จะนำไปใส่บนเนื้อเต้าหวยที่เราได้ พักไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เซตวางบนถาดใส่น้ำแข็งนี่แข็งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะ ทำสาธิตให้ดู ครับลักษณะเนื้อเต้าหวยที่ ลักษณะเนื้อเต้าหวยที่ได้นี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะเนื้อเด้งๆอย่างนี้ นะครับ โดยที่เราไม่ได้ใช้เจลาติน นะครับ เด้งดึงเด้งดึงเด้งดึงเด้งอย่างนี้นะครับ ซึ่งก็จะให้ลักษณะเนื้อ พุดดิ้งหรือเนื้อเต้าหวยเนี่ยที่มีลักษณะเนื้อนุ่มๆนะครับ เด้งๆอย่างนี้ นะครับ อันนี้อาจารย์สาธิตให้ดู จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเตรียมบรรจุน้ำนมลงไป ท่านลูกค้าครับ เดี๋ยวเราจะมาบรรจุนะครับ ส่วนผสมของน้ำนมลงไปในแก้ว โดยการบรรจุแบบร้อนนะครับ หรือว่า hot fill สำหรับเนื้อมะพร้าวที่เราเติมใส่ลงไปนี่นะครับ ก็ แล้วแต่ต้นทุนแต่ละท่าน หรือแต่ความหรือหรือแล้วแต่ความรวย รวยมากก็ใส่เยอะๆ ขายแพงๆนะครับ เราก็จะได้เต้าหวย หรือว่าพุดดิ้งมะพร้าวน้ำมะพร้าวน้ำหอมแสนอร่อยอร่อย พอเราบรรจุเรียบร้อยแล้ว เราก็จะปิดด้วยฝาแก้วด้วยฟิล์มนะครับ ครับ เราก็จะปิดด้วยฟิล์ม นะครับ เป็นฟิล์มสีขาว แล้วเราก็หน้าเตารีดลงไป นะครับ เพื่อความชัวร์ว่าไม่รั่ว เราก็จะ ย้ำอีกหนึ่งครั้ง ถ้าใครมีสตางค์ครับ ก็แนะนำไปซื้อเครื่องปิดสำเร็จเลยก็ได้ จากนั้นนะครับ เราจะต้องนำไปแช่ในน้ำแข็งหรือน้ำเย็นจัดๆนะครับ เพื่อน็อกเชื้ออีกทีหนึ่ง เนื่องจากน้ำนมเรายังร้อนอยู่นะครับ บางทีมันไม่ได้มันก็ไม่ค่อยติด หลังจากที่เรา <coughs> แช่ส่วนผสมจนเย็นแล้วนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะมา ตกแต่งเขาโดยที่เราจะตัด พลาสติกที่เหลือส่วนที่เหลือออกนะครับ ถ้าลูกค้าจะสังเกตได้ว่า มองส่องให้ดีๆจะสังเกตได้ว่าเยลลี่ของเราจะไม่ละลายเป็นเนื้อเดียวกับน้ำนม นะครับ นี่คือคุณสมบัติที่ดีของการใช้ของเยลลี่ตราจีแนนนะครับ จากนั้นเราก็จะนำใช้เป็นมีดคัตเตอร์ตัด โดยเราจะหมุนที่ตัว แก้วนะครับ เราไม่ได้เราเราไม่ได้ใช้มีดเลื่อยเข้าไป นะครับ วิธีการทำก็ ง่ายดาย จากนั้นนะครับเราก็จะนำไปแช่บนถังน้ำแข็งนะครับใส่ถังน้ำแข็งน้ำแข็งกบนะครับใส่ถังโฟมนะครับ ใส่น้ำแข็งน้ำแข็งกบก็สามารถจะจำหน่ายได้ถ้าเราใช้ถ้าเราใช้แก้วเป็นฝาล็อกนะครับที่เป็นแก้วสำเร็จรูปเป็นฝาล็อกโอกาสที่น้ำจะซึมเข้าฝาแก้วได้มีมากมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นถ้าเราใช้ฟิล์มปิดข้อดีของเขาก็คือว่า ไม่มีรอยรั่วดังนั้นสินค้าคุณก็จะอยู่ได้นานและไม่เสื่อมเสียนะครับ เท่านี้เองนะครับลูกค้าก็สามารถที่จะนำไป นำไปจับไปจับสามารถจะ รับประทานหรือจัดจัดจำหน่ายได้นะครับก็สำหรับการสาธิตการทำพุดดิ้งมะพร้าวอ่อนนะครับโดยให้กลายเป็นมะพร้าวน้ำหอมในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเรามาพบกับสินค้าอื่นๆต่อไปนะครับ